อำเภอแม่แจ่มกำลังมืดอยู่ครับพี่ตอนนี้ สวัสดีตอนเช้าครับทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมพามาดูทะเลหมอกครับ ที่บ้านป่ากล้วยครับ ถนนลาดยางหมดแล้วครับ ตอนนี้ขับสบายเลยครับ แต่ก็จะยากนิดนึงช่วงทางที่โค้งๆ นะครับ ตอนนี้ 6 นาฬิกา 35 นาทีครับ สวยมาก ยังไม่เห็นดอยบ้านหมากเลยครับ ตอนนี้ น่าจะมืดครับ แต่ฝั่งทางด้านบนนานะครับ ตรงขอบข้างบน ตรงกลางภาพนะครับ คือดอยบ้านบนนาครับ ถ้าขึ้นไปทางบนนาก็จะเห็นหมอกนะครับ อันนี้คือทิศตรงข้ามกับดอยบ้านบนนานะครับ ชื่อบ้านป่ากล้วยนะครับ จริงๆ จุดที่เราจะขึ้นไปต้องขึ้นไปสูงกว่านี้ครับ แต่นี่ขึ้นมาได้สักพักก็สวยแล้ว ก็เลยจอดให้นักท่องเที่ยว วันนี้มากันสองคนเองครับ นี่พี่เขากำลังถ่ายรูป